การสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ถือเป็นนโยบายจังหวัดขอนแก่น ป้องกันปัญหาภัยแล้ง โดยได้รับความสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยงานภาคี ความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสา โดยมีวัตถุประสงค์ไว้ชะลอน้ำในฤดูฝน และกักเก็บน้ำไว้ใช้ เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำแล้ง
สวัสดีครับผมกำนันจิตรพัฒน์สมอ่อนครับกำนันตำบลหินตั้งครับที่ได้ รับงบสนับสนุนตาม นโยบายของท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดขอนแก่นคือนายไกรสร กองฉลาดนะครับที่ได้มีงบประมาณมาให้สำรวจให้แต่ละหมู่บ้านและแต่ละตำบลได้สำรวจฝายหมู่บ้านในลำห้วยลำคลองต่างๆ พอดีตำบลหินตั้งก็เลยได้งบประมาณมาทำฝายกันซีเมนต์กั้นน้ำไว้แล้วเพื่อให้เกษตรกรในช่วงที่การเก็บเกี่ยวแล้ว ได้ทำมีราย การทำปลูกผัก พืชสวนครัวแล้วก็ได้ก็เป็นการมีทำให้รายได้เกษตรกรได้ทำมีรายได้เสริมทำปลูกผักอยู่ใน ลำห้วยที่มีการทำฝายกันซีเมนต์ครับนำโดยท่านผู้ใหญ่พระบันเพชรบินแล้วก็เกษตรกรในชาวบ้านก็รับผู้ช่วย แล้วก็กรรมการหมู่บ้านที่การขับเคลื่อนด้วยกันแล้วก็มีเกษตรอำเภอเป็นผู้เลี้ยงในการแนะนำให้ทำการเกษตรแล้วก็ได้ปรับพันธุ์ผัก แล้วก็มีเกษตรตำบลนะครับได้มาแนะนำให้ชาวบ้านได้รู้จัก ผักครับ
เพื่อให้การขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากฝายแกนดินซีเมนต์ให้เกิดความคุ้มค่านั้น สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้คัดเลือกพื้นที่จำนวนหนึ่งจุด คือลำห้วยภูเหล็ก พื้นที่ตำบลหินตั้ง ปัจจุบันตัวฝายมีสภาพแข็งแรง ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากการกักเก็บน้ำของฝายแกนดินซีเมนต์ในการประกอบอาชีพเกษตรกร ดังนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ร่วมกับผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่จัดประชาคมขึ้น ณ ศาลาประชาคมบ้านหินตั้ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
วัชราพร โวหาราค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติการ ดูแลรับผิดชอบตำบลหินตั้งนะคะ ได้มาทำประชาคมนะคะ เกษตรกรที่อยู่บริเวณฝายแกนดินซีเมนต์หินตั้งหมู่ที่หนึ่งณ ลำห้วยภูเหล็กค่ะ ก็เกษตรกรนะคะได้ให้ความร่วมมือนะคะ พร้อมที่จะสร้างรายได้นะคะ จากฝายแกนดินที่มีการกักเก็บน้ำนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นอาชีพนะคะ โดยมีการรวมกลุ่มนะคะของเกษตรกรนะคะ ก็เกิดความเข้มแข็งนะคะ วันนี้ได้ได้เกิดแปลง พืชขึ้นแล้วนะคะณที่แห่งนี้
สวัสดีครับ ผมนายตะวันทบบิด ผู้ใหญ่บ้านบ้านหินตั้งหมู่ที่หนึ่งตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้นะครับได้ นำกลุ่มเกษตรปลูกผักหินตั้งหมู่ที่หนึ่งต้อนรับคณะจากเกษตรอำเภอบ้านไผ่ซึ่งแปลงปลูกผักตัวนี้นะครับเรา ได้ใช้น้ำจากฝายแกนดินซีเมนต์ สำหรับเมล็ดพันธุ์นั้นนะครับเราได้การ สนับสนุนจากเกษตรอำเภอบ้านไผ่นะครับให้เป็นพี่เลี้ยงในการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชผัก
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ได้นำนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น โดยผ่านทางสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น นำมาปรับใช้ในพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่โดยเฉพาะของตำบลหินตั้ง เป็นนโยบายของ ฝายแกนดินซีเมนต์ ในหน้าฝน จะช่วยดักชะลอลด เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ฤดูแล้งซึ่งตอนนี้ ในพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่ก็ได้เข้าสู่ฤดูแล้ง อากาศแห้ง ได้รับนโยบายของ ท่านแล้วก็มาปรับใช้ในพื้นที่โดยทำการประชาคมณ หมู่หนึ่งบ้านหินตั้งตำบลหินตั้งของอำเภอบ้านไผ่ เกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกพืชใช้น้ำน้อยจำนวนสามสิบราย จำนวนสองร้อยไร่นะครับก็คือปลูกข้าวนาปีแล้วก็เลี้ยงปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโคและกระบือจำนวนหนึ่งร้อยตัว ใน ในการส่งเสริมการใช้พืชใช้น้ำน้อยนะครับเกษตรกรที่สนใจในพื้นที่จำนวนยี่สิบเจ็ดรายสนใจที่จะปลูกพืชผักตระกูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตระกูลถั่วตระกูลผักกาดตระกูลแตง นะครับยี่สิบเจ็ดราย แล้วก็เกษตรกรที่สนใจจะปลูกถั่วลิสงจำนวนสิบเจ็ดราย ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ก็จะได้นำอุปกรณ์ในการปลูกพืชใช้น้ำน้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดไม่ว่าจะเป็นสแลนมาส่งเสริมสนับสนุนให้กับเกษตรกรที่สนใจการใช้ประโยชน์ในฝายแกนดินซีเมนต์ จำนวนยี่สิบเจ็ดรายแล้วก็อีกสิบเจ็ดรายที่สนใจจะปลูกถั่วลิสงสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ก็จะได้สนับสนุนพันธุ์ที่เหมาะสมในพื้นที่ให้กับเกษตรกรต่อไป
สวัสดีค่ะฉันนั่งบนโฮกีสังวรเป็นลูกกรมเกษตรหมู่ที่หนึ่งบ้านหินตั้งนะคะ ที่ดีใจที่ท่านเกษตรก็จะเอาพันธุ์ผักมาให้ปลูกนี่ค่ะที่มีพ่อได้มีรายได้ที่เสริม ต่อหมู่บ้านของเฮา ก็ขอขอบคุณเกษตรกับพวกเอ่อ ผู้ว่าทั้งจังหวัดขอนแก่นน้ำอยู่เลยค่ะที่มาซอยเหลือของ หมู่บ้านกลุ่มเกษตรของเฮาหมู่บ้านหินตั้งค่ะขอบคุณค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าปอ และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าปอ จัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่การเกษตรแก่เกษตรกร ฮักแพง เบิ่งแยงบักม่วงบ้านเฮา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรม องค์การบริหารส่วนตำบลป่าปอ เพื่อเป็นกลไกถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการผลิตมะม่วงให้มีประสิทธิภาพ และช่องทางการจัดการด้านการตลาด เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนมะม่วง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าปอ จำนวน สองหมื่น บาท เพื่อร่วมบูรณาการในการจัดงาน รวมถึงอำนวยความสะดวกด้านสถานที่ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าปอ ยังได้บูรณาการด้านบุคลากร ในการช่วยจัดเตรียมงาน และดูแลภายในงาน กิจกรรมภายในงาน มีบูธนิทรรศการถ่ายทอดความรู้ จากหน่วยงานภาคี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บูธแสดงของดีแปลงใหญ่มะม่วง และกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อ
สายพันธุ์หนักเนี่ยก็คือ
การเดินทางบนถนนสายมะม่วง
จะมีการผสมตัวเอง ยากนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องใส่มะม่วงพันธุ์อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงในการ
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการสนองนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการขับเคลื่อนการรณรงค์สร้างการรับรู้ป้องกัน แก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เนื่องในปัจจุบันประเทศไทยได้ประสบปัญหาหมอกควัน ปกคลุม และเกิดมลพิษทางอากาศเป็นประจำทุกปี โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตร ซึ่งการเผาดังกล่าวนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อนามัยของประชาชน และเศรษฐกิจ ซึ่งการเผาดังกล่าวนั้นส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังส่งผลต่อการทำอาชีพการเกษตรโดยตรง นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้ยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาตัดสิทธิ์การได้รับความช่วยเหลือชดเชยต่างๆจากภาครัฐ หากตรวจพบว่ามีการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมของตนเอง ดังนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ ป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ณ พื้นที่ สิบ ตำบลของอำเภอบ้านไผ่ การจัดกิจกรรมประกอบด้วย การนำเสนอมาตรการป้องกัน และแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สาม อาร์ โมเดล สาม เปลี่ยน มาตรการทางกฎหมายและบทลงโทษ เก้า ทางเลือกการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร และการปลูกพืชใช้น้ำน้อย โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การรับมือผลกระทบจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง และปรับตัวการทำการเกษตรที่เท่าทันสภาพภูมิอากาศ และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ โดยการไม่เผาในพื้นที่การเกษตร สร้างมูลค่า วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การจัดการดิน การจัดการน้ำ การเพาะปลูกอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เทคโนโลยี นวัตกรรม และการเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ในปัจจุบันนโยบายการพัฒนาการเกษตร นอกจากเกษตรกรจะมุ่งเน้นด้านการผลิตที่ดี การลดต้นทุนการผลิต และยกระดับมาตรฐานสินค้าแล้ว เกษตรกรส่วนใหญ่มีความจำเป็นต้องมีความรู้ และทักษะในเรื่องการตลาด ตามแนวคิดตลาดนำการผลิต เพื่อให้ปริมาณการผลิตและความต้องการสินค้าเกษตร เกิดความสมดุลกัน เกษตรกรต้องผลิตได้และขายเป็นประกอบกับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีที่รวดเร็ว ทำให้ภาคการเกษตรต้องมีการปรับตัวด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว และอำเภอบ้านไผ่มีเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ทำการเกษตร ผลิตสินค้าเกษตร แปรรูปจำหน่ายสินค้าเกษตรในชุมชน และตลาดอำเภอบ้านไผ่ และในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆต้นเดือน จึงได้ดำเนินงานโครงการตลาดเกษตรกรอำเภอบ้านไผ่ ภายใต้แนวคิดเกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในช่วงเดือนเมษายน และธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร กับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ โดยไม่เสียค่าจ่ายใดๆ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ร่วมกับกลุ่มตลาดเกษตรกรจัดตั้งศูนย์รวบรวมสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชนคนบ้านไผ่ บริเวณด้านหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และช่วงสินค้าล้นตลาดในพื้นที่ เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรได้สามารถบริหารจัดการ และเชื่อมโยงตลาดกับภาคเอกชน ในการจำหน่ายสินค้าจากตลาดไปยังผู้บริโภคโดยตรง วางแผนการผลิตสินค้าเกษตร ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค เป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกร และพัฒนาให้เกิดการจัดตั้งตลาดกลางสินค้าการเกษตรของอำเภอบ้านไผ่ต่อไป รวมทั้งยังเป็นการสนองต่อนโยบายรัฐบาล ลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร และเพิ่มโอกาสทางการแข่งขัน นอกเหนือจากนี้ตลาดเกษตรกรได้รับการประสานให้ไปจำหน่ายในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น เฮือนโบราณ ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่น อร่อย อร่อยไหมคะนาย เยี่ยม และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างประสานมาเพื่อให้เกษตรกรมีแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตร ผลการดำเนินงานจากการเก็บรวบรวมข้อมูลการจำหน่ายสินค้าเกษตร ในจุดจำหน่ายสินค้าเกษตรจำนวน สี่ จุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ สถานีบริการ พี ที ที Station หจก.พรประธานปิโตรเลียม ศูนย์รวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนคนบ้านไผ่ หอประชุมอำเภอบ้านไผ่ โรงพยาบาลบ้านไผ่ และตลาดเกษตรกรออนไลน์ รวมจำหน่ายสินค้าเกษตรทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ หนึ่ง เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน มีช่องทางการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ สินค้าแปรรูป สินค้าหัตถกรรมที่มีคุณภาพ สอง เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร เรียนรู้พัฒนาทักษะด้านการตลาด พัฒนาตลาดสินค้าการเกษตร สร้างความเข้มแข็งและมั่นคงและยั่งยืน สาม กลุ่มเกษตรกรสามารถพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน สี่ สามารถวางแผนการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ห้า สามารถพัฒนาตลาดสินค้าเกษตรให้เป็นอัตลักษณ์ และเป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรหลักของเกษตรกร หก ตลาดเกษตรกรเป็นที่รู้จักและกระตุ้นการรับรู้ของผู้บริโภคในวงที่กว้างขึ้น เจ็ด สามารถสร้างเครือข่ายด้านการตลาดของกลุ่มแปลงใหญ่ เกษตรทฤษฎีใหม่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer รวมถึง Smart Farmer และ แปด เป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ สินค้าแปรรูป สินค้าหัตถกรรม และสินค้าอุปโภค บริโภคที่จำเป็น ในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน เป็นไงบ้างคะวันนี้มาอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนอำเภอบ้านไผ่ค่ะ
ค่ะเอ๊
ดีค่ะ ของสดดีค่ะ มีของขายมากมายเลย
เชิญเลยค่ะยี่สิบบาทค่ะ เลือกเอาขาวดำได้ทั้งนี้ทั้งนี้กำทั้งนี้ค่ะ
มีแต่ของไทยบ้านเข้ามาขายเด้ อ ออกมาเบิ่งแน่เด้อ
เออเลือกเอาอ้วนอ้วน
วันนี้วันนี้ได้อะไรบ้างคะคุณแม่
วันนี้มี ปลาส้มค่ะ นี่นี่หน่อยบักบักท่าน
เออ มีทุกอย่าง
บักท่านพุทธาหมดละนี่กล้วยกุละ
อันโซ่เนี่ยสินค้าเนี่ยยกคืนแม่ซื้อแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะได้ได้แล้วค่ะชอบวันนี้ได้ข้าวหลามได้อะไร
อ๋อได้ได้อะไรบ้างคะแม่วันนี้ได้อะไรบ้างคะ
ได้ข้าวหลามแล้วจ้า ได้เฮ็ดซุปเฮ็ดแล้วจ้า